กายเก่าในห้อง หมดเลย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้า นักการทำอะไร
ไม่ฟังเอาเวลาไหนแล้ว
ซื้อเสื้อผ้ามา ซื้อชุดแบบซื้อมาเยอะ
ไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อนจะออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาออกซื้อมาเยอะมากทุกคนซื้อแบบ ยกเซตอะคือแบบ เสื้อผ้าเก่าที่เคยออกกำลังกายในห้องใช่ไหมกางเกงรองเท้าเสื้อยืดโละทิ้งหมดเลยแล้วก็ซื้อมาแบบ10ตัว10กางเกงเกิน10ตัวเสื้อเกิน10รองเท้าซื้อมา3คู่ถุงเท้าอีก แล้วยังไม่มีเวลาไปออก <laughs> กำลังจะหาเวลาออกกำลังกายครับทุกคน ตอนนี้นะครับตอนนี้ว่ากำลังจะไป เพิ่งทำงานเสร็จครับกำลังจะไป ดาวเพลิง <laughs> ไปดาวเพลิงครับ ดาวเพลิงคือตัดผมครับ พานูนูไปออกกำลังกายด้วย นี่ก็บอกว่าหนูหนูหนูออกกำลังกายกับเฮียไหม นูนูไม่น่าจะออกกำลังกายนูนูน่าจะพาไปกิน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นูนูออกกองนะครับผม Hi from Germany Germany is Ribadit ไม่ ดาวเพลิงคือเอาผมข้างๆกับข้างหลังลงอะครับ ไม่ให้มันชี้ สวัสดีวิคนดู 10K ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคนสบายดีกันไหม Take care ครับผมเดี๋ยวจะถึงแล้วครับแวบ มาบอกทุกคนว่า IG เข้าได้แล้ว ก็เลยมาไลฟ์ แบบไม่มีสาระ นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ support นะครับผม support ซีพึกแล้วก็ หนูนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ ทำงานหนักเก่งมาก love you มาก ติดตามตลอดแอบดูอยู่ไกลๆสวัสดีครับผมเดี๋ยวไปแล้วทุกคนเดี๋ยว ถึงแล้ว นะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผมเอาไว้เจอกันครับผม <laughs> ใช่ไปหาพี่พันธุ์เอาพี่พันธุ์ลง story เหรอ <laughs> คิดถึงเธอค่ะ เจอกันครับผมเดี๋ยว ไว้มาเมาท์มอย บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกัน อึ๊บ